ก็จะพูดถึง เรื่อง กฎแห่งการดึงดูด ให้ฟัง กฎแห่งการดึงดูดนั้น เอากันตรงๆเลยว่า คำว่าดึงดูดหรือ attraction ก็คือ มันดึงดูดเข้าไป ถ้าคุณนึกถึง หลุมดำนะที่ทางนักวิทยาศาสตร์ท่าน มองเห็น มันก็จะมีอะไรดูดลงไปใน หลุมดำ ไม่ว่าแสงแม้แต่แสงยังถูกดูดเลย เช่นเดียวกันในกระแสน้ำที่คุณเห็นมันมีน้ำวน ถ้ามันมีโพรงมีรู น้ำก็จะไหล ลงไปที่นั่น ถ้าเป็นโพรงใหญ่ นะมันก็จะไหลวนลงไป อะไรที่มันอยู่บนน้ำ ใบไม้เศษหญ้าเศษผง แม้แต่ ก้อนดินก้อนอิฐอะไรเนี่ยมันก็จะไหลลงไปอยู่ที่นั่น อันนี้อธิบายเห็นภาพถึงการที่ มันดึงดูดลงไป มันเหมือนแรงที่มีการกระทำมันดึงดูดลงไป เช่นเดียวกันเวลาที่คุณ ทราบว่าโลกนี้มันมีแรงดึงดูด ไม่ว่าคุณจะตกตึก ไม่เกี่ยวกับเรื่องความดีความชั่วนะ คุณเป็นคนดีคุณเป็นคนไม่ดีมันก็ต้องตกลงถึงพื้นเหมือนกัน ทุกคน อันนี้พูดถึงความดึงดูด แล้วแรงดึงดูดล่ะและแรงอ่ะ แรงก็คือ สิ่งที่มัน ถ้ามันไหลเอื่อยๆแรงก็น้อยใช่ไหม หรือคุณจะนึกถึงการที่คุณดูดน้ำก็ตามเอาหลอดมาดูดน้ำคุณก็จะดูดน้ำเข้าคอ หรือการที่คุณจะกลืนกินอาหารลงคอ เนี่ยคุณก็กลืนลงไปนะคือดึงดูด กินเร็วก็แรงหน่อย นะจะเคี้ยวละเอียดมันก็ละเอียดหน่อย แรงเหมือนกันว่าแรงกระทบเนี่ยเวลาที่คุณออกแรงเข้าไปต่อยกระสอบ ถ้าออกแรงมาก มันก็จะยินเสียงมาก นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าแรง พลังงานของแบตเตอรี่ก็เหมือนกันมันมีแรงทำให้ มันอยู่ได้นานถ้าบน 100% นะพอใช้ไปใช้ไปมันก็หมด คุณต้องไปชาร์จพลังแบตเตอรี่ อันนี้คือแรง ไฟฟ้าที่สว่างก็เหมือนกันก็ต้องมีแรง นะ หรือจะมีเทคนิคทำให้มันสว่างขึ้นแต่ใช้แรงเท่าเดิม อันนั้นก็ขึ้น กับสิ่งที่เรารับรู้รับทราบนะ ส่วนกฎล่ะกฎก็คือตามนั้นสิ่งที่มันเป็นไปตามนั้น อย่างกฎธรรมชาติชาติแปลว่าเกิด ธรรมะก็คือธรรมดา ไม่ว่าจะดีหรือชั่วหรือทุกสิ่งทุกอย่างหรือสรรพสิ่งนั่นเองเป็นธรรมดา ธรรมดาเขาก็จะมีความหมายของความมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ต่อไปในนั้นอีก ส่วนกฎก็แปลว่าไปตามนั้น ดังนั้นก็คือกฎแห่งแรงดึงดูดก็คือว่า มันจะดึงดูดไปตามนั้น ไปตามนั้น ไอ้ที่จะเป็นความลับหรือ The Secret ที่เขาสอนเนี่ยก็คือว่าแล้วมันเป็นยังไงถึงกฎแรงดึงดูดมันให้ผล ผมจะกล่าวอย่างนี้ได้ไหมครับ จะกล่าวว่ากฎแรงดึงดูดก็คือไอ้เจ้าตัว ตัณหาความทะเยอทะยานอยากของเรานั่นแหละคือตัว ดึงดูด คุณดูหลักของปฏิจจสมุปบาทของที่พระเจ้าตรัสรู้ดูนะอย่างเช่นว่า ผัสสะ จึงเป็นปัจจัยผัสสะเนี่ยมีจึงเป็นปัจจัยเหมือนการกระทบนะผัสสะการกระทบจึงเป็นปัจจัยให้ เวทนา มีเวทนาคือความรู้สึก นั้นความรู้สึกมีเวทนาจึงเป็นปัจจัยให้ตัณหามีตัณหามีจึงเป็นปัจจัยให้อุปทานมี อุปทานจึงเป็นปัจจัยให้ภพมี ชาติมี ชาติอย่างเช่นเราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยเราก็จะมีความแก่ความเจ็บความตายความโศกความเศร้าความร่ำไรรำพัน ความ อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นที่เราเห็นเนี่ย ไอ้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้น ทีนี้คนที่เขาใช้กฎแรงดึงดูดเนี่ย ให้มันเป็นไปตามอำนาจ ของความพอใจ ดังนั้นตัวดึงดูดจริงๆมันอยู่ตรงไหน ก็คือตัณหานั่นเอง ที่ผมพูดอย่างนี้เพราะว่าเวลาที่คุณศึกษาธรรมะเนี่ยคุณจะได้แบบว่าละเอียดนิดนึงว่า ในการที่จะรู้อริยสัจสี่ว่านี่คือทุกข์ อันนี้คือต้นเหตุแห่งทุกข์อันนี้คือ ความดับทุกข์ อันนี้คือการปฏิบัติ ในมรรคแปดเนี่ยเพื่อให้ ถึงซึ่งความให้ทุกข์ละดับ เพราะงั้นความเกิดเป็นทุกข์ มันยังพูดถึงการเวียนว่ายตายเกิดด้วย คือการเวียนว่ายตายเกิดในภพต่างๆที่ว่างเนี่ย เหมือนถ้าคุณไม่ได้เข้าใจเรื่องพวกนี้ เราก็จะรู้กันว่า เอ๊ะไอ้กฎแรงดึงดูดเนี่ย มันจะใช้เฉพาะชาตินี้ชาติเดียว แล้วก็จะจบหรือเปล่า มันไม่จบสิเพราะว่าตัณหามันไม่ดับทีนี้คนที่มีความรู้ด้านนี้เขา ก็ตอบสนองในเรื่องของกามเรียกว่าอุปทานหรือกามุปทานนี่คือความใคร่ความพอใจ เขาก็เลยไปที่ความสุข นะครับ แล้วตรงนี้แหละครับที่ว่า มันก็เลยกลายเป็นว่าอ้าวแล้วกฎแรงดึงดูดกับกฎแห่งกรรมมันเหมือนกันไหม มันอธิบายได้บางส่วนนะครับแต่ว่ากฎแห่งกรรมนี่มันต้องไปรู้ถึงการกระทำในอดีตชาติซึ่งจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อเราทำสมาธิจนได้ฌาน พอได้ฌานปั๊บนี่เราก็จะรู้ถึง เราก็สามารถที่จะโน้มใจไปรู้ถึงอดีตชาติได้ อ้าวแล้วใครจะมารู้เรื่องนั่งรู้พันนี้ได้ ก็นอกจากคนที่มีเวลาสนใจใส่ใจในหลักคำสอนนั่นหมายความว่าคนนั้นจะต้องรู้ แล้วว่าความเกิดเป็นทุกข์เริ่มจะเข้าใจอย่างนี้บ้างเริ่มจะใฝ่ธรรมทีนี้คนที่จะปฏิบัติธรรมเนี่ยเวลาที่ ไม่เปิดใจเรียนรู้สิ่งต่างๆอื่นๆซะบ้างเลย บางทีก็ ตึงเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ทำให้ เข้าใจธรรมะโดยทั้งหมดเนี่ย ไม่ก้าวข้ามไปสักทีนึง ก็ที่บอกนี้เพื่อให้รู้ว่า จะได้ จิตใจเราจะได้สบายสบาย สบายจริงๆหมายถึงว่าสบายจริงๆคือมันไม่มีอะไรที่จะไปยึดมั่นถือมั่นในศีลในพจน์อีกต่างหาก เพราะว่าถ้าเราไปยึดมั่นในศีลในพจน์ว่าเอ๊ะฉันอยู่อย่างเนี้ยคือแต่ข้างในมันไปยึดโดยที่เราไม่รู้ว่าเรายึดไงเนี่ยนี่คืออุปทาน แล้วไอ้ตัวอุปทานมีมันเพราะตัณหามันมีคือความทะเยอทะยานอยากมันมี เมื่อมีความทะเยอทะยานอยากเนี่ยไอ้กามเนี่ยมันต้องมีที่เข้าไปยึดดังนั้นกิเลสกามหรือกามกิเลสมันก็จะเกิดขึ้นมาอย่างเงี้ย โลกทั้งหลายที่มันวุ่นวายกันอยู่เนี่ย มาแต่เหตุดังนี้ สิ่งที่คุณจะเห็นทุกข์ได้ก็คือว่า คุณจะต้องรู้เลยว่าความเกิดมันเป็นทุกข์ อย่างผมเองอ่ะได้ทราบมาได้ศึกษามาแล้วก็ได้ทราบแล้วก็จุดมุ่งหมายก็คือต้อง ที่ผมจะปฏิบัติก็คือต้องดับทุกข์ก็คือว่าทำไงผมจะดับตัณหาให้ได้ ทำยังไงตัณหาผม ทำไม่เป็นหรอกแต่พอศึกษา ธรรมะพระเจ้าก็รู้ว่าต้องเดินตามมรรคแปดอย่างเดียวผมก็เลยต้องท่องเลยว่ามรรคแปด มีแปด ทางเนี่ยทำอะไรบ้าง1 2 3 4แล้วพิจารณาไปคุณอยากรู้คุณก็ไปเปิดหาความรู้เอาแล้วคุณก็พยายามทำตรงนี้เวลาที่คุณจะวิปัสสนาสติปัฏฐานตามที่พระท่านสอนหลวงพ่อหลวงพี่หลวงอาหลวงตาทั้งหลายที่สอนมา ท้ายสุดแล้วคุณก็ต้องมาปฏิบัติให้จิตคุณนั้นสะอาดอยู่ดีอย่างนี้เราทำทานเวลาทำทานเนี่ยเราเห็นว่าเราทำทานเราต้องสละออกไปจาคะสละเสียสละออกไป ไม่ นี่คือมันข้อยากว่าเราทำไงถึงเราจะ มันต้อง นะต้องบริสุทธิ์มันถึงไม่ใช่ง่ายเพราะงั้น ผมก็เลยไม่แปลกใจแล้วที่ว่า ไอ้ที่เศษดินอยู่ในปลายเล็บเนี่ย อ๋อ แต่นั่นก็คืออุปมาอุปไมยนะครับ แต่มันไม่สำคัญหรอกครับผมทำคลิปต่างๆนี้มาเนี่ยก็เพื่อว่าให้คุณเนี่ยมีความสุขตั้งแต่ณปัจจุบันชาตินี้แหละ ส่วนอนาคตเนี่ย คนรู้กันได้ง่ายว่า วันนี้ดีพรุ่งนี้ดีแน่นอนเพราะงั้นอะไรต่างๆที่มันไม่ดีคุณต้องเคลียร์มันให้หมด กวาดทิ้งให้หมดถ้าคุณอยากรวย ต้องรู้จักทำทานรักษาศีลทานกับศีลเนี่ยต้องไปคู่กันเลยถ้าเกิดว่าอยากรวยนะต้องไปคู่กันเพราะงั้นคนที่เขารวยมาเนี่ยเขาเคยทำทานศีลไม่ได้แปลว่ากิเลสเขาหมด มัน ความดีกับความชั่วอย่างที่บอกอ่ะเวลาที่ทำมันมีคละเข้าไปในชาตินี้เรามีทั้งดีทั้งชั่ว อย่างผม ก็ไม่ใช่ว่าอยู่ในศีล มาอย่างทุกวันนี้อย่างทุกวันนี้ก็ตั้งใจรักษาศีล แล้วตั้งใจ ถือพรหมจรรย์หมายความว่าก็คือไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่อง เพศแล้วเราก็ ละออกไป พยายามละพยายามละนี่หมายถึงว่า มันมีอยู่ในใจความกำหนัดอะไรมันยังมีอยู่แล้วมันจะไปละได้ยังไง ก็กำหนดรู้ไงกำหนดรู้แล้วก็ละเพราะเรารู้แล้วว่า มันมาตอนไหนเราก็ทำตอนนั้นตรงนี้เราที่จะต้องไปขอบคุณสิ่งความรู้ที่เราไปรู้ว่าอ๋ออันนี้คือไม่ใช่ทางเลือกเราเราเลือกทางนี้ ไอ้กฎแรงดึงดูดก็เลยมีการที่ว่า มีการทำความเข้าใจเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาสอนกันส่วนใหญ่ก็คือให้รวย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 มั่งคั่งมั่งคั่ง ไอ้ผมก็เห็นแล้วผมก็เข้าใจพวกเขานะเพราะว่า คือใครๆก็อยากรวยอะนะผมเห็นแล้ว โอ้ ก็เห็นใจเขาอะนะว่าความรวยแล้วมันดีไม่มีความสุข แต่ว่ามันมีอะไรที่มีความสุขมามากกว่าความมั่งมีอีกเขาจะเข้าใจถึงไหมล่ะ เช่นอย่างความสงบและสงบแบบว่า มั่นคงตลอดกาลเรียกว่า อย่างกุญแจความสงบเนี่ยนะที่ผมบอกนะคือต้องหมั่นฝึกฝนจิตใจของตนให้อยู่ความสงบร่มเย็นกระทั่งจนจบวันสุดท้ายของการสิ้นลม คุณอย่าลืมว่าเวลาที่คุณได้สิ่งของมาคุณจะไม่ยึดไม่หวง มันจะเป็นไปได้หรือใช่ไหม เวลาคุณสละออกไปคุณก็อยากได้มันมาอีกคุณไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ ความตระหนี่ทีเดียวหรือความโลภะที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ มันมีโดยที่เราแบบว่า เราไม่รู้อ่ะแต่เราก็จะมีการตีโต้ เหมือนตีเทนนิสอ่ะมึงตีมากูตีไปตีมาคือเป็นข้อถกเถียงในใจของเราเอง จิตใจเราก็เหมือนมีกลมัญญา กลมายาเรื่องมายาเข้ามาซ้อนอีกทีก็คือนี่กิเลสตัวนี้เพราะฉะนั้นจะทำให้ใจบริสุทธิ์มันก็เลยเป็นเรื่อง ยากมากๆนะครับ วันนี้ก็พูดถึงเรื่องกฎแรงดึงดูดผมจะทบทวนเรื่องกฎแรงดึงดูดเนี่ยกับกฎแห่งกรรมให้ท่านเข้าใจ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะก็สรุปก็คือกฎแรงดึงดูดเนี่ยถ้าฉันใช้ให้เป็นเนี่ยถ้าท่านอยากรวยก็เขาก็เป็นไปตามนั้นเพราะอำนาจเป็นจริงคือตัณหานั่นเองตัณหาคือเช่นคุณมีความทะเยอทะยานอยากคุณต้องการสิ่งไหนคุณก็โฟกัสสิ่งนั้นคุณต้องเชื่อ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  แล้วคุณก็ต้องเชื่อเชื่อแบบไม่มีข้อสงสัยนั่นหมายถึงคุณต้องตระหนักรู้แล้วว่าไอ้ความคิดของคุณคือความเชื่อของคุณ และคือสิ่งที่คุณโฟกัสนั่นเองมันก็อธิบายตรงๆอยู่แล้วว่าสิ่งที่คุณโฟกัสถึงคุณต้องการทำอย่างนี้คุณต้องการขายของอย่างนี้คุณก็มุ่งตรงนี้คุณต้องการอยากรวยคุณก็มุ่งต่อความรวยแต่ว่าโจทย์มันคือความต้องการนี้ไหมแต่คำตอบมันคือมันไม่สามารถที่จะทำไมมันไม่รวยได้ทุกคน แต่กฎที่ใช้ได้ทุกคนไง แต่ทำไมไม่ได้รวยคือจริงๆเรามารวยทุกคนแต่ในช่วงชีวิตเนี่ย เราไม่รู้ว่าอดีตการเนี่ยเราเคยทำความชั่วหรือทำผิดศีลผิดธรรมอะไรมามันก็เลยส่งผลให้มันยังไม่ได้สีแต่ว่าเมื่อคุณรู้กฎนี้แล้วคุณใช้เป็น แต่คุณอย่าลืมนะไอ้รากเหง้าที่มันเป็น เรียกว่าอาสวะ กิเลสที่มันนอนเนื่องมาแต่ไกลนานแล้วมันยังมีอยู่เพราะงั้นการจะเข้าใจธรรมของพระองค์จึงเป็นเรื่อง ยากมากๆนะก็ขอแสดงความดีใจทั้งเทวดาทั้งหลายที่เข้าใจธรรมะที่เป็นสัมมาทิฏฐิกันแล้วนะครับก็ผมก็พยายามทำเปิด สอนมานี่ก็เพื่อให้ทุกคนเนี่ย ได้หันมาสนใจเรื่องพระนิพพานในเรื่องของ ธรรมะของพระพุทธองค์กันมากๆนั่นเองนะครับผมก็นั่งอยู่ที่บ้านแล้วก็ได้ ใช้ คือไม่ต้องมาดูหน้าผมละผมก็จะให้ดูธรรมชาติไปอย่างเงี้ยแหละ แล้วแต่ฟังเสียงเอาแล้วกันสำคัญที่สุดก็คือสรุปก็คือว่า กฎแรงดูดคือท่านต้องจัดการตัณหาท่านเป็น ง่ายๆครับคิดบวกคิดดีไปก่อน ฝึกให้ทานทำจิตใจให้สงบแล้วคอยดูจิตดูใจอ่ะอย่าให้มันไปอารมณ์นี่คือตัวฟ้องที่เขาบอกตัวฟ้องดูตัวฟ้องเราเลยว่าเอ้ยอารมณ์ไม่ดีไม่ใช่ฉันละเราต้องอารมณ์ดีอย่างเดียวเนี่ยอันนี้ก็คือลักษณะนี้เดี๋ยวค่อยๆจะอธิบายให้ฟังเรื่อยๆคลิปผมอาจจะกระโดดไปกระโดดมาก็ตามแต่คุณก็ไปหาดูเถอะแต่ว่าในแนวเดียวกันคือยังไงก็สอนให้อยู่ในเนี้ยในมาตรฐานเนี้ยคือ5กุญแจมหัศจรรย์หรือ5กุญแจความสุขเนี่ย ที่มี5ดอกนี่แหละซึ่งสามารถอธิบายได้อย่างทั้งลึกซึ้งทั้งอะไรแต่นี้ก็สอนแบบว่ากว้างๆหยาบๆไปก่อนไอ้ส่วนในกลางละเอียดมันต้องฟังบ่อยนะฮะต้องผมก็เลยก็แฟนคลับอาจจะน้อยนิดนึงก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าโลก 7,000 ล้านคนเนี่ย มันได้เท่านี้ก็ดีแล้วดีกว่าไม่มีใครฟังเลยนะครับถ้าใครสนใจฟังก็อย่าลืม ถ้ารักใครก็ลอง ส่งแชร์ไปให้เขาฟังดูเนี่ยเขาชอบไม่ชอบก็ไม่เป็นไรส่งไปเถอะนะก็แล้วแต่ท่านก็อนุโมทนากับท่านด้วยนะครับก็ขอให้ท่าน มีจิตใจ ที่สงบร่มเย็นภายในอยู่กับท่านไปจนกระทั่งถึงวันสุดท้ายก่อนการสิ้นลมเรียกว่าตายอย่างมีสติสงบกันเลยทีเดียวนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับถ้าท่านชอบก็แชร์ไป หรือใคร ก็ไม่มีอะไร <laughs> ก็ไม่รู้จะคุยอะไรแล้วก็เท่านี้ก่อนแล้วกันสวัสดีครับ